สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พบกับบอกเล่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 18 ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ จะคุยเรื่องคำอุทานในภาษาเกาหลีค่ะ จำไม่ได้แล้วว่าเคยได้ยินมาจากไหน แต่ว่าเคยได้ยินมาว่าเวลาที่เราเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ย แล้วเราอยากจะรู้ว่าเราพูดภาษาต่างประเทศนั้นได้ดีแค่ไหน ให้ดูที่คำอุทานค่ะ เวลาที่เราตกใจหรือว่าเราลืมตัวเนี่ย ถ้าเราอุทานออกมาเป็นภาษาต่างประเทศได้อย่างถูกต้องตามสถานการณ์นะคะ ก็แปลว่าเราพูดภาษานั้นได้ดีพอสมควรเลยค่ะ เอาละค่ะ ไม่เกริ่นให้ยาววันนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า มีคำอุทานอะไรบ้างในภาษาเกาหลี ใช้ยังไงบ้าง เอามาฝากกัน 10 คำจุกๆไปเลยค่ะ ไปดูคำแรกนะคะ คำแรกคือคำว่า ยา ยา ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะประมาณว่า เฮ้ย หรือว่านี่นะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ เป็นการเรียกอีกฝ่ายด้วยอารมณ์ที่โมโหหรือว่าโกรธนะคะ ไม่พอใจ ไม่ใช่คำอุทานกับตัวเองนะคะ จะต้องมีคู่สนทนาด้วย เช่น สมมุติว่าเราทะเลาะกันอยู่กับเพื่อน แล้วเพื่อนเดินหนี เราก็ตะโกนเรียกเพื่อนว่า ยา ออติกา ยา ออติกา เฮ้ย จะไปไหน แบบนี้เป็นต้นนะคะ คำที่สองค่ะ คือคำว่า เอ เอ เขียนว่า ae นะคะ แต่เวลาพูดจะออกเสียงเร็วขึ้น คล้ายๆคำว่า a กลายเป็น a คำนี้เนี่ยจะคล้ายกับเวลาเราพูดคำว่าไม่หรอกหรือว่าไม่หรอกมั้งในภาษาไทยนะคะ มักจะใช้คู่กับคำว่า 설마 설마 ที่แปลว่าไม่น่านะคะ กลายเป็น 에이 설마 เอ้ย 설마 แปลว่าไม่หรอกมั้ง หรือว่าไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง แบบนี้นะคะ คำที่สามนะคะ คือคำว่า วะ วะ เป็นคำอุทานเวลาเห็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจหรือว่าตื่นเต้นนะคะ เหมือนกับคำว่า โอ้โห หรือว่าว้าวในภาษาไทยนะคะ เช่น 우와 진짜 맛있다 우와 진짜 맛있다 โอ้โห อร่อยจริงๆ แบบนี้นะคะ คำที่สี่ค่ะ คำว่า 엄마야 엄마야 เป็นคำอุทานเวลาตกใจ เหมือนที่คนไทยเราชอบอุทานว่าแม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราไม่ได้เจอเพื่อนคนนึงมานานนานละ อยู่มาวันนึงเพื่อนคนที่ว่าก็มาหาเรา พอเราเห็นหน้าเพื่อนเราก็ตกใจอุทานว่า 엄마야 누구야 엄마야 누구야 อุ้ยแม่ใครเนี่ย ประมาณนี้นะคะ คำที่ 5 ค่ะ คือคำว่าอะหรือว่าอายะอะหรือว่าอายะนะคะ เป็นคำอุทานเวลาที่เราเจ็บหรือว่าสะดุ้งเหมือนคำว่าโอ๊ยในภาษาไทยเราค่ะ ต่อไปเวลาพูดเกาหลี แล้วเราเจ็บหรือว่าสะดุ้งเนี่ยก็อย่าลืมอุทานว่าอะหรือว่าอายะนะคะ ต่อมาคำที่ 6 ค่ะ คือคำว่าจัง จัง เป็นคำอุทานเวลาชมใครว่าเยี่ยมหรือว่าสุดยอดนะคะ จะพูดตามหลังคำเรียกหรือว่าชื่อของคนที่เราชมก็ได้นะคะ หรือว่าจะพูดคำว่าจังโดดๆเฉยๆก็ได้เหมือนกันค่ะ เช่น 선생님 짱 선생님 짱 แปลว่าคุณครูสุดยอดไปเลย ประมาณนี้นะคะ คำที่ 7 ค่ะ คือคำว่าเทบัก เทบัก คำนี้ก็แปลว่าเยี่ยมหรือว่าสุดยอดเหมือนคำว่าจังค่ะ แต่ว่าคำว่าเทบักเนี่ยจะใช้กับ เรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์นะคะ ไม่ใช้กับตัวบุคคลนะคะ เช่นเวลาเกิดข่าวลือเรื่องใหญ่เรื่องฉาว หรือว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดเนี่ย คนเกาหลีมักจะอุทานว่าเทปักซากอน เทปักซากอน ซึ่งก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เพราะว่าคำว่าแทปักเนี่ยใช้ได้ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายค่ะ ต่างกับจังนะคะคำว่าจังเนี่ยจะใช้เฉพาะกับเรื่องดีเท่านั้นนะคะ ต่อไปคำที่ 8 นะคะ คือคำว่าไอโก ไอโก เป็นคำอุทานเวลาที่ เสียใจหรือว่าเสียดายนะคะ เหมือนเราพูดว่าไม่น่าเลยหรือว่าโถเอ้ยในภาษาไทยนะคะ เช่นเวลาเราเห็นลูกหกล้มแล้วก็มีแผลเต็มตัวเลยแม่ก็เลยอุทานว่าไอโกโตหนอมอจะซะ ไอโกโตหนอมอจะซะ นะคะโถเอ้ยหกล้มอีกแล้วเหรอ นะคะใช้ได้ตั้งแต่เรื่องเล็ก ใช้ได้ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างเช่นหกล้มเป็นแผลไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างเช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวโศกนาฏกรรม หรือว่าเวลาที่มีใครเสียชีวิตก็ได้หมดเลยค่ะ นะคะ ต่อไปคำที่ 9 ค่ะ ก็คือคำว่า 헐 헐 เป็นคำอุทานเวลา ได้เห็นหรือว่าได้เจออะไรที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ อาจจะเทียบได้กับเวลาที่เราพูดในภาษาไทยว่า จะเป็นลมหรือว่าเฮ้ยบ้าไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายนะคะ เช่นวันนี้เห็นเพื่อนแต่งตัวสวยกว่าทุกวันก็อุทานว่าฮอล นะคะ หรือว่าเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา ก็อุทานว่าฮอลได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้หมดเลยทั้งดีทั้งร้าย มาถึงคำที่ 10 แล้วค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า อัสซะ อัสซะ เป็นคำอุทานเวลาที่ถูกใจอะไรมากๆ หรือว่าดีใจนะคะ คล้ายกับคำว่าเข้าทางเลยในภาษาไทย คือมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นไปตามที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรากำลังอยากได้มือถือใหม่ แล้วแม่ก็ซื้อให้เราพอดีเลย ก็อุทานว่าอัสซะแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ เนื้อหาวันนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำอุทานในภาษาเกาหลี ต่อไปเวลาพูดเกาหลีเนี่ยก็อย่าลืมหัดอุทานเป็นภาษาเกาหลีกันดูนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ